ที่บริเวณตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดบรรยากาศคึกคักไปด้วยชาวกัมพูชาที่เดินทางข้ามมาซื้อผลไม้ที่ฝั่งไทยเช่นเงาะทุเรียนมังคุดโดยมีพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยบรรทุกรถกระบะไปจอดขายให้กับชาวกัมพูชาหลังจากที่ด่านชายแดนถาวรบ้านหาดเล็กได้เปิดเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ด่านชายแดนนั้นมีชาวไทยและชาวกัมพูชาเดินทางออกกันตลอดทั้งวันกลับมาคึกคักอีกครั้งหลังจากเจอพิษโควิด -19 ที่ทำให้ด่านปิดไปนานกว่า 1 ปีหลังศบคคลายล็อกการเดินทางเข้าออกประเทศยกเลิก Test and Go เหลือเพียงการตรวจ ATK และเสียค่าเดินทางเข้ามาในชายแดนคนละไม่กี่บาทไปเช้าเย็นกลับแต่บรรยากาศชาวกัมพูชาที่เข้ามาฝั่งไทยต่างคนต่างเข้ามาสั่งซื้อของกลับไปเป็นจำนวนมากมีทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไปต่างทยอยเดินทางเข้ามากันเรื่อยๆตลอดทั้งวันจนทำให้พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยและชาวกัมพูชาได้เปิดค้าขายดีเกือบทุกวันแม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขายอยู่ประจำในพื้นที่ชายแดนบอกว่าช่วงนี้นั้นขายดีขึ้นทุกวันกว่าเมื่อก่อนที่ขายไม่ดีเลยแต่พอทางเจ้าหน้าที่ได้เปิดด่านรู้สึกว่าขายดีจริงๆช่วงนี้ขายได้วันละกว่า 2,000 บาทถึง 3,000 บาทต่อวันเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนั้นเดินทางเข้ามากันทุกวัน
เปรียบตั้งแต่ช่วงไม่